เห็ดแดงนะแดงซ้ำจ้ะดอกนี้ อืมดอกงามแห่งจ้ะพี่น้อง อ่อนบ่อืมเห็ดแกงจ้ะ จ้างาหน่อยนึงจ้ะงาม นี่ดอกนาอยู่จ้ะดอกนี้ สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ของชีวิตเห็ดทุกผู้ทุกคนจ้ะทั้งในไทยและต่างประเทศนะจ๊ะเนาะ วันนี้พบพอชีวิตเห็ดในวันที่ ยี่สิบกุมภาพันธ์หกห้าจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่พาน้อง เขาป่าเก่านี่จ้ะ พามาลุ้นน้ำกันเบิ่งจ้ะว่าสิได้เห็ดบ่เนาะจ้ะมื้อนี้ บรรยากาศฝนตก ป่าชุ่มชื้นจ้ะพี่น้อง ไปจ้าไปดูน้ำชีวิตเห็ดเบิ่งจ้ะ ไปจ้าพี่น้องไปเบิ่งน้ำแม่จ้ะมื้อนี้มื้อนี้เดินทางกับแม่แล้วจ้ะเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ได้ไหม ไปจ้าไปเก็บเห็ดนำกันนี่จ้ะ ว้างามๆอยู่พี่น้อง แม่ได้เห็นจ้ะ เก็บเลย ฝนตกถือเพราะน่าจ้ะพี่น้องเป็นแนวนี้ อ่อนบ่อืมเห็ดแกงจ้ะ งามๆเลยนะ ฝนบ่ตกถึงเมื่อวานนี้สิงามกว่านี้อยู่จ้ะ ไปจ้าไปลุ้นน้ำกันเรื่อยๆจ้าพี่น้อง จ้างาหน่อยนึง สามดอกจ้าอยู่นี่ ลุ้นน้ำกันเด้อจ้าว่าสิมานบ่ เขาเจ้าก็มาหาคือกันจ้าพี่น้องเขาหูแล้วว่ามันออกลำปลาลางแล้วจ้าเนาะ เห็ดบดดินจ้ะพี่น้องอืมดอกใหญ่ๆ เห็ดแดงนะแดงซ้ำจ้ะดอกนี้ อืมดอกงามแห่งจ้ะพี่น้อง จ้ะเก็บเลย ดอกอ่อนเนาะ ไปใจเบิ่งผีจ้ะ นี่ได้ไหม นั่นน่ะนั่นน่ะ ดอกนึง พี่พี่งาน นั่นเด้พี่ไป แล้วนั่นเด้มันหลุด เจ้ามาเก็บปอนบ่จ้ะ จุ่มหน่อยเพิ่น จ้าพอละขอหนึ่ง อ่อนอยู่ไหม
สุก
สุกเนาะเมื่อวานนี่สิพอดีจ้ะพี่น้องแต่ว่าพอเห็น ออกลายน้ำคอนน้อยๆจ้ะ กุกน้อยๆ เพิ่นก็ตกถือเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นก็เท้าไว้ พอดีตำปุ่นแซ่บๆ หั่นเบิดด้วยจ้า อีกจุ่มหนึงจ้ะ คอนเดียวกันนะจ้ะ จ้าขอหน่อยนึง จงไว้เมื่อวานนี่จ้ะพี่น้องดอกหน่อยมันร่วงทีนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมืดคือเก่าจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดซุปอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เมื่อวานนี้พอดีแกงจ้ะ ข้างใต้นี่ เห็นดิ เป็นหนังเขียวแล้วจ้า นี่จ้าอีกงานหนึ่ง แต่ว่ากกคนไปใส่โอ้พี่พี่ อีกงานหนึ่ง สีคือใบตองอยู่จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งอีกจ้างานนึงพี่ นี่ตัวนี้มีออนมีซุปจ้ะ เมื่อวานนี้พอดีจ้ะ เมื่อวานนี้พอเฮ็ดกะคำแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ตัวนี้อ่อนเนาะพอแกง อีหลี จ้าเบิ่งยอดเฮ็ดของเฮาจ้า นี่พี่น้อง เครื่องตาแล้วล่ะจ้ะ จ้าดอกกำลังพอดีแกงเลยจ้ะ อืมอ่อนๆเลยจ้ะ จ้า เฮ็ดแกงจ้ะตัวนี้ สองสามดอก จ้าพออีกแล้วจ้าขอหนึ่ง ขอหน่อยจ้ะ นี่นี่ข้างใต้ นี่นั่นแหละ มีทั้งสูบทั้งแกงจ้ะ ดึงหยาบเนาะ ยังอีกอยู่ได้ดอก ฝนก็ตกลิ้นปล่อยๆพี่น้องตกมาอีกแล้วจ้ะ ป้าเนี่ยมืดฟ้ามัวดินเลย ดอกงามงามทั้งไก่ยังไงเด้อ หนู พี่ตัวพี่ก่อน ออกมันไป นี่เลยบ่ ดอกพอดีแก แกพี่น้องห้อง โอ้ยฝนตกดีค่ะพี่น้องอยู่ป่านี่ จ้างานหน่อยนึงจ้างาม นี่ดอกน้าอยู่จ้าดอกนี้ นี่หน่อยเถอะเนาะ ตัวนั้นเถาเนาะ จ้าพอแล้วจ้างานนึง เป็นเห็ดซุปเนาะ อีกจ้ะ มีซุปหรือแกงนี่ดอกมันถือฝนสิ นี่ซุป แกงดอกเดียว มันเป็นเห็ดซุปเบิดจ้ะ มาสิออกได้สามมือสามมือจ้ะนี่มือที่สามมันนะจ้ะ คนบ่หูพี่น้อง แต่ว่าจีก็มีด้วยจ้ะ จ้า ขอนนี่ก็มีสามดอกพี่น้อง จ้าอีกขอนหนึ่งพี่น้อง จ้ะ จ้างาม นี่จ้าล้างเขียว เห็ดจอกดอกแรกของเฮามันนี่จ้านี่ อ่อนๆเลยจ้างามๆ นี่จ้าขอหนึ่ง เห็ดแกง ฝนตกถืออยากเปื่อยอยู่นะ จ้า อยู่น้ำงาจ้ะพี่น้อง เห็ดซุปจ้าหลังเขียวเลย พี่น้องฝนมาแล้วจ้ะ จ้าพี่น้องฝนก็ตกห้ามอีกแล้วจ้ามื้อนี้ เร็วเร็วเร็วโทรศัพท์เปียก เลย โอ้ยตกแห้งแล้วพี่น้อง เออบ่เปียกมาได้ก็เปียกทุกมือเลยจ้ะ จ้าสิพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องมืดฝนมา ยันฝนตกห้ามอีกแล้วจ้ะเนาะ มาเบิ่งเห็ดของชีวิตเห็ดมื้อนี้จ้า นี่จ้ายอดเห็ดมื้อนี้ เกือบเต็มกระตาใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง หลักๆก็เป็นเห็ดซุปจ้ะเพราะว่าฝนตกมาใส่เพิ่นเมื่อวานนี่ เห็ดแกงก็ได้แกงใหญ่อยู่จ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชีวิตเห็ดนำเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้องจังสิเห็นคลิปใหม่ๆของชีวิตเห็ดเนาะจ้าเนาะ ช่วงนี้คือสิได้เป็นคลิปเห็ดยาวๆอยู่ดอกจ้าฝนก็ตกมาเรื่อย ถ้าลุ้นนำกันไปเรื่อยๆเนาะจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า